เมื่อเรามองไปที่ภาพเหล่านี้ เราคงรู้ได้ทันทีว่านี่คือญี่ปุ่น ส่วนนี่เป็นอเมริกา อังกฤษ เกาหลี ทำไมเราถึงรู้ เรารู้นั้นก็เพราะเอกลักษณ์ที่แต่ละประเทศสร้างขึ้น ไม่ใช่แค่วัฒนธรรม แต่มันปรากฏออกมาจากสื่อต่างๆ แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ การที่เราจะมองหาเอกลักษณ์ของไทย เราคงต้องมองลึกลงไป ไม่ใช่แค่หยิบเอาเอกลักษณ์หรือวัฒนธรรมมาใช้อย่างฉาบฉวย แต่ต้องลึกลงไปจนถึง ดี เอ็น เอ ที่เป็นรากแก้วของความเป็นไทยโดยแท้จริง ซึ่งไทย ดี เอ็น เอ นั้นมีอยู่ทั้งหมด ห้า อย่าง Flavor รสชาติ คงไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าใครก็ติดใจในรสชาติที่ไม่เหมือนใคร Flexible ความยืดหยุ่น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน สถานการณ์ใดก็หายห่วง Fun ความสนุกสนาน เราเป็นชาติที่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเสมอ เป็นที่มาของสยามเมืองยิ้ม Friendly ความเป็นกันเอง พี่ป้าน้าอา เราเรียกทุกคนเหมือนทุกคนคือคนในครอบครัว และ Fulfilling การเต็มที่กับชีวิต ไม่ว่าที่ไหนเมื่อไร เราก็ใช้ชีวิตทุกวันอย่างเต็มที่เสมอ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นไทย ดี เอ็น เอ ที่จะกลายเป็นรากแก้วแห่งความเป็นไทย เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย การมีรากแก้วที่แข็งแกร่ง จะยิ่งทำให้สินค้าและบริการของเราสร้างความแตกต่างออกมาอย่างชัดเจน ต้นไม้แห่งอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นั้น จะผลิดอกออกผลไปมากมาย เช่น เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่แสดงถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมอย่าง Fighting มวยไทยเป็นวัฒนธรรมของไทยแท้ๆ ปัจจุบันมีค่ายมวยทั่วโลกประมาณ สามถึงสี่ หมื่นแห่ง Festivals เพราะคนไทยมีความสนุก เราจึงมีเทศกาลต่างๆ เช่น สงกรานต์ ลอยกระทง Foods ที่เริ่มตั้งแต่การเพาะปลูก วิถีชีวิตของเกษตรกร ตำรับอาหารไทย นำเอาความคิดสร้างสรรค์ การวิจัย และวิทยาศาสตร์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แฟชั่น ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่ที่เสื้อผ้า ยังรวมถึงเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ของตกแต่งและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ Films, Animation and Games ซึ่งสามารถใส่ Creative Content ลงไปได้มาก แต่สามารถสอดแทรก Cultural Content ได้อยู่ไม่น้อย เพราะทั้งหมดนี้ถ้าเราขาดรากแก้วที่เข้มแข็ง ก็เหมือนต้นไม้ที่มีแต่รากฝอย รากแก้วแห่งความเป็นไทยทั้งห้านี่แหละ ที่จะช่วยค้ำจุนและต่อสู้กับเศรษฐกิจในปัจจุบัน